ยิ่งชิมยิ่งอร่อย ยิ่งชิมยิ่งอร่อย วันอาหารคาวหวานแปลกหูแปลกตา ทั้งในกรุงเทพทั่วไป อาหารไทยๆชื่นใจนักหนา บนบกในน้ำก็มาแวะสักการะทำบุญสุนทาน ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อยชิม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้นั่งอยู่กับทีมผู้บริหารเราอยากจะคุยกันถึงเรื่องอาหารการกินนะครับคุณสลันครับไม่ทราบว่าที่นี่อาหารของเรามีอะไรแปลกและดีกว่าที่อื่นยังไงครับ
ครับ ก็แปลกกว่าที่อื่นก็ต้องภูมิใจนำเสนอเราเชื้อชาติเดียวกันนะอาจารย์
จีนแคะเหมือนกัน
จีนแคะใช่ครับผมนะฮะและเมนูเด็ดสูตรคุณแม่
ครับผม เหรอครับ
นะฮะที่คุณแม่ได้รับถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยครั้งบรรพบุรุษ
ครับผม บรรพบุรุษเลย
ครับผมนะฮะ
อาโผมาจากเมืองจีนเลยหรือเปล่า
เกิดเมืองไทย
เกิดเมืองไทย
พ่อแม่มาจากเมืองจีน
โอ้นี่ก็เหมือนกันเลยคุณพ่อคุณพ่อมาจากเมืองจีนเหมือนกัน
ครับ
อ่า
นอกจากอาหารที่อาโผจะทำแล้วก็บอกว่าอร่อยอย่างต้นตำรับแล้วอาหารอื่นๆที่สำหรับบริการแขกที่นี่ล่ะ
ครับ ก็มีการผสมผสาน
ครับ
อาหารปักใต้บ้านเรา
อ๋อ
เข้ากับอาหารส่วนกลางเพื่อสร้างเอกลักษณ์ครับผม
ถามหน่อยสิ คุณสลันคนฝรั่งที่เขามาที่นี่เขากินอาหารใต้รสจัดๆเป็นไหม
ครับ บางส่วนก็เราถ้าเรา ถอยหลังเนี่ยเขาบ่นเลยครับว่ามันรสชาติมันหายไปนะ
อ๋อ แสดงว่าต้องแบบต้นตำรับเลย
ต้นตำรับครับ
อาโผนอกจากอาหารทั่วๆไปแล้วเนี่ยมีจานเด็ดของอาโผนี่คืออะไรครับ
เขาหยก
เขาหยกอร่อยป่ะ
หนูหาต่อ <laughs>
เออต้องถามคุณเจี๊ยบลูกสะใภ้นะอร่อยจริงไหมคุณแม่ทำ
อร่อยจริงเลยค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวต้องชิมกันดู
อร่อยใช่ไหมคะ เหรอเออเขาหยกนี่จริงๆแล้วเป็นอาหารของจีนแคะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะทำไมคนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยทำกันเพราะอะไรอ่ะ
สงสัยขั้นตอนมันยากมั้ง
โอ้ไม่รู้สินะคุณผู้ชมว่าขั้นตอนมันยากหรือไม่ยากแต่จริงๆแล้วอยากจะถามคุณสลันกับคุณเจี๊ยบว่า
ครับ
ถ้าจะแอบขอยืมตัวอาโผไปทำเขาหยกดูสักหน่อยจะอนุญาตไหม
อนุญาตเลยค่ะ
อนุญาตเหรอ
เชิญครับเชิญ
งั้นอาโผ
<laughs> ยินดี
เราไปลองทำเขาหยกกันนะ
ค่ะ
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย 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 ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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 
อาโผอยากจะรู้ว่าวิธีการทำเขาหยกเนี่ยเขาต้องใส่อะไรบ้างอะ
เตรียมหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
อ่า
ต้องมันเยอะหรือเนื้อเยอะถึงจะดี
ไม่ให้มันเป็นชั้นแล้วก็เอามาต้ม
ต้ม
ต้มพอสุกประมาณ
พอสุกไม่ถึงกับนุ่มเละ
ไม่ใช่ แล้วก็ แช่น้ำก่อนให้มันเย็นสักพักแล้วก็เอาส้อมมา
เย็น จิ้มที่หนัง
ทิ่มที่หนังหมู แล้วก็เอาเกลือทา
โอเค
เอาเกลือทาทอดเสร็จก็เอามาแช่น้ำเย็น
ทาเกลือแล้วก็ไปทอด
น้ำเย็น อ่า อ่า
ทอดแล้วก็มาแช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็นแล้วก็เอามาพักไว้
จ้ะ
พักไว้นะ แล้วก็เตรียมผัก คือผักกาดแห้ง
ผักกาดแห้ง
ผักกาดแห้งแช่น้ำให้นิ่ม
ภาษาจีนเขาเรียกห่ำชอยก่อน
เอามาแช่น้ำให้นิ่ม
จ้ะ
นิ่มแล้วก็กรองขึ้นมา พักไว้
จ้ะ
แล้วก็มีปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
แช่น้ำให้นิ่มแล้วก็เอามาหั่น
บ้างให้สวยแล้วก็ไปผัดกับกระเทียมอีก
บางให้สวย ผัดกับกระเทียมพอเตรียมผักเสร็จก็มาหั่นหมู
หมูนี่ตรงนี้เราทอดหน่อยหนึ่งก่อนแล้วทาเกลือแล้วก็ไปทอดอโประวังมือนะ
ทอด ไม่เป็นไร
ระวังมือค่อยๆเลื่อย เอาละเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็ เอามาหมัก
ฮะหมักอีกนะ โอ้โห
ทีนี้ซีอิ๊วดำ
หมักใส่อะไรบ้างซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
อ๋อ หมักใส่ซีอิ๊วดำ พอไหม
พอ
พออโผเอาอะไรอีก
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊ว
น้ำปลา
อ๋อใส่น้ำปลา อ๋อน้ำปลานิดหนึ่ง
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ทีนี้ก็เหล้าจีน
เหล้าจีน อันนี้สำหรับปรุงอาหารนะคุณผู้ชม ไม่ได้เอามาใช้รับประทาน คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ๋อตายแล้วกลิ่น นี่กลิ่นนี่โชยไป 3-4 ชายหาดเลยนะเนี่ย ตายหอมมากเลย คุณผู้ชมครับพอหมักหมูเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปอาโผจะจัดลงชามแล้วนะครับ
จัดลงชามเอาเห็ดหอมที่แช่นิ่มแล้วนะ
ทำยังไง ก็เอาเห็ดหอมวาง
เอามาตั้ง3 ดอก
อ๋อพอคว่ำออกมาก็จะมีเห็ดหอมอยู่ตรงนี้อ๋อจะได้ดูสวย
เรียงเราก็เอาหนังลง
นี่ อ๋อ เอาล่ะ
แล้วก็เอาปลาหมึกที่ผัดไว้
ปลาหมึกที่สผัดไว้มาใส่
ผัดกระเทียมไว้นะเอามาใส่ แล้วก็ตามด้วยผัก
หำช้อยกลผักเค็ม
ผักกระแห้ง
ผักแห้ง มันจะหอมก็ตรงนี้นะผักแห้งนี่แหละ
ค่ะ
เสร็จแล้วน้ำซอสที่หมักหมูไว้ อ๋อก็เอามาเหยาะใส่ เราไม่ใส่น้ำมันงาใช่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ เสร็จแล้วทำยังไงต่อล่ะ
ตัน ทีนี้เสร็จแล้วก็ใส่ซึ้งนึ่งเลย
ใส่ลังถึงนึ่งนานไหมอโภ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ้ยนึ่งตั้งชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้กินมาย้ายมายกมานึ่ง เสร็จแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝานึ่งเลย
บายบาย ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ้โหประมาณชั่วโมงครึ่งเอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวเราย้ายไปนั่งตรงมุมนู้นแล้วเดี๋ยวไปคุยกันไปดูหน้าตาของจานที่เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ยิ่งชิมยิ่งอร่อย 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 ยิ่งชิมยิ่งอร่อยใหญ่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  ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อย มาชิมบ่อยๆ ชิมโน่นชิมนั่น เที่ยวไปชิมไปทุกวัน อาหารคาวหวานแปลกหูแปลกตา ทั้งในกรุงเทพ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เขาหยกของอาโผก็เสร็จแล้วมาวางอยู่ตรงนี้นึ่งตั้งชั่วโมงครึ่งเนาะ อ๋อแต่มันดูน่ากินมากเลยอย่างนี้สามารถจะเก็บไว้รับประทานได้หลายวันไหม
ได้
เหรอฮะ
ใส่ตู้เย็น
เหรอคะนี่ถ้าเกิดสมมตินะคนมาพักที่นี่ล่ะคุณสลัน
ครับครับ
เกิดชมรายการทีวีเสร็จอยากรับประทานเขาหยกของอโปจะทำยังไงล่ะ
โอ้
คือบางเมนูนี่ก็เป็นปกติแต่ว่าถ้าเมนูพิเศษของคุณแม่นี่ต้องจองก่อนต้องจองครับต้องจองครับ
ต้องจองเนาะโอ้ไม่ใช่มาทุกวันจะได้คุณผู้ชมถ้าอยากชิมเขาหยกแสนอร่อยต้นตำรับของจีนแคะแท้ๆต้องแจ้งล่วงหน้านะมาที่บ้านเขาหลักรีสอร์ทแล้วนอกจากชามนี้ของอโปแล้วเรายังมีอาหารที่เรา
<chuckles>
take care แขกเป็นประจำอยู่
ครับผม
มีอะไรบ้างคุณสลันครับ
ก็ มาทะเลสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็อาหารทะเล
จานแรกชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นมัจฉาสองรส
มัทฉาสองรสนะคุณเจี๊ยบ
ครับ ครับ
ทำไมสองรสล่ะงง
แนวความคิดคือจานเดียวจบด้านหนึ่งก็จะเป็นสตอสามรสด้านหนึ่งเป็นสตอผัดเครื่องแกงนะฮะครับผม
อ๋อทำสองแบบเลย
ครับผม
อ๋อจานนี้นี่ฝรั่งทานไหมสตอ
นะฮะ อันนี้เขาถ้าเขาเราพยายามจะนำเสนอเพราะว่าเราอยากจะเราภูมิใจที่จะ
อาหารท้องถิ่นเนาะ
ท้องถิ่นฮะส่วนหนึ่งใช่ครับ
ครับผมแล้วจานต่อไปอันนี้เป็นกระทะร้อน
นะฮะ อันนี้เป็นกระทะร้อนปกติจะเสิร์ฟแบบมี action นะฮะ
ควันขโมงมาเลย
ควันขโมงเลยครับจานนี้ครับ
ยกวิ่งมาเลยใช่ไหม
นะฮะจะมาเสิร์ฟข้างๆโต๊ะ
หลบกันตัวใครตัวมัน
อันนี้จะเสิร์ฟข้างโต๊ะนะฮะเพื่อให้แขกเขาตื่นเต้นนะฮะ
อ๋อ พอเขาเห็นเสร็จโต๊ะนั้นสั่งอะไรสั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลจานร้อน
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
เส้นใหญ่นะฮะ
แล้วก็มีต้มยำซีฟู้ดกระทะร้อน
ใช่ครับ
ผู้ตายคุณผู้ชมฟิวชั่นได้เก๋มากเลยนะจริงๆเราก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวนะต้มยำก็ต้มยำอันนี้ก๋วยเตี๋ยวกับต้มยำแล้วยังมาอยู่ในกระทะร้อนอีก
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ฝรั่งมาสั่งกันบ่อยไหมอันนี้
อันนี้บ่อยครับดินเนอร์นะฮะได้ครับผม
ดินเนอร์ใช่ไหมโอเคแล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้สวยจังเลยนะ
จานสุดท้ายที่นำเสนอตัวนี้ก็ องค์ประกอบมาบ้านเขาหลักบีชรีสอร์ทมาเขาหลักพังงาภาคใต้ขาดไม่ได้ไตปลา
จ้ะ อ๋อนี่ข้าวไตปลาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเรานึกว่าข้าวผัดเขียวหวานหรืออะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อข้าวผัดผุงปลา
<chuckles> เป็นข้าวผัดไตปลากุ้งฟูครับผม
อ๋อข้าวผัดไตปลากับกุ้งฟูโอ้อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างไร้กาจเลยที่บ้านเขาหลักรีสอร์ทของเรามีเมนูอาหารที่เราคิดขึ้นมาเอง
ครับ ครับครับ
แล้วไปที่ไหนก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะคะครับนอกจากอาหารที่มีทั้งหมดตรงนี้แล้วอาหารฝรั่งสากลทั่วๆไปเรามีไหมบริการสเต็กสเต็กอะไรที่ก็
ครับผม ก็มีบริการ มีหมดครับมีครับ
นะ breakfast ยามเช้าทุกอย่างครบนะครับ
อืม ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสอันนี้อยากจะบอกกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราชอบไปเที่ยวต่างประเทศกันในวันหยุดยาวๆคราวนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้เที่ยวในเมืองเรานะครับประเทศไทยของเรามีของดีอีกเยอะโดยเฉพาะที่พังงาคุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับมาพักที่นี่สะดวกสบายขนาดไหนและที่สำคัญอาหารการกินก็พิเศษสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็ครอบครัวด้วยอย่าลืมอ่ะ ฝากบอกเลยคุณสลันเชิญชวนเลยครับ
ครับ ก็อยากชวนมาเที่ยวเขาหลักนะฮะถ้ามาเขาหลักเยี่ยมพังงาต้องมาพักที่บ้านเขาหลักบีชรีสอร์ทนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้มารบกวนเยอะแยะเลยคงต้องขอขอบคุณนะครับคุณสลันขอบคุณมากอาโผหรือคุณย่าของเรานะครับแล้วก็คุณเจี๊ยบด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com